สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek ฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Step News นะฮะวันนี้เรามาพบกับมือถือที่เน้นฟังเพลงทั้งหมด ห้า ยี่ห้อนะฮะไม่ได้เรียงลำดับว่าอะไรดีที่สุดนะฮะแค่มาบอกเฉยว่ามีอยู่ ห้า ยี่ห้อที่นดุดเลือกมาให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้นะฮะอันดับที่หนึ่งฮะ meizu นั่นเองฮะมือถือแดนมังกรฮะจากจีนนั่นเองนะฮะซึ่งโรงงานเขาเนี่ยนะฮะอยู่ในจังหวัดจูไห่ที่นดุดไปเที่ยวมาด้วยนะฮะอันนี้ไกด์บอกมานะเขาบอกว่า meizu เนี่ยนะฮะเป็นมือถือที่ฟังเพลงได้เพราะมากๆนะฮะได้รับการยอมรับและทุกคนที่จะซื้อ meizu จะต้องรู้เลยฮะว่ามือถือยี่ห้อนี้เนี่ยเน้นการฟังเพลงอย่างดีเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นจึงเข้ามาอยู่ในลำดับที่หนึ่งได้ไม่ยากนะฮะไม่ได้เรียงตามลำดับนะฟังให้ดีนะฮะแค่บอกเฉยมียี่ห้ออะไรบ้างนะฮะmeizu นี่ก็คืออะไรที่แบบ คนในวงการเพลงหรืออะไรต่างๆยกย่องว่าเป็นมือถือที่ฟังเพลงได้ดีจริงๆนะฮะ ตัวที่สองนะฮะไม่พูดถึงคงไม่ได้นะฮะแม้ว่าจะมีกระแสออกมามากมายว่าแบรนด์นี้กำลังจะตกลงนะฮะหรือว่าไม่รับความนิยมเท่าเดิมนะฮะแต่อย่างไรกลุ่มแฟนคลับของเขาก็ยังเหนียวแน่นเช่นเดิมนะฮะ Samsung หรือ Samsung ของเรานี่เองนะฮะต้องบอกว่ามือถือแบรนด์นี้เนี่ยใส่ชิปเสียงระดับพระเจ้ามาในมือถือมีราคาแพงของเขานะฮะย้ำว่าต้องเป็นมือถือราคาแพงเช่น ซีรีส์ Note หรือว่าซีรีส์ S นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากนะดุดได้ฟังจาก Note สี่ Note ห้า นะฮะจาก เอส หก เอส หก Edge นะฮะได้ฟังหมดแล้ว ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีจริงๆนะฮะ Samsung เขาก็มีเครื่องเสียงมีผลิตภัณฑ์อะไรของเขามากมายนะฮะซึ่งโดยรวมเนี่ย คนเล่นดนตรีนะฮะฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ใช้ได้นะอะไรเงี้ยนะฮะแต่คำว่าเครื่องเสียง Samsung นี่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบ เล่นจ๋าๆเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่อันนี้นดุดก็ไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้ไปเล่นแนวเครื่องเสียงนะฮะแต่ถ้าเป็นมือถือแล้วก็ Samsung ก็จะต้องอยู่ในอันดับนี้ไม่ยากเลยทีเดียวนะฮะ ลำดับที่สามนะฮะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะสำหรับสายดนตรีทั้งโลกนะฮะใช้กันเกือบหมดแล้วนะฮะ iPhone นั่นเองนะฮะเขาว่ากันว่า iPhone เนี่ยนะฮะเป็นมือถือแห่งความ entertain ทางด้านสายดนตรีขั้นสูงสุดสมบูรณ์แบบที่สุดในปัจจุบันนะฮะอย่างนดุดทำดนตรีเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าแอปอย่าง GarageBand หรืออย่างอะไรพวกเนี้ยมันคือแอปพลิเคชันมือถือฮะที่เอาทำออกมาได้แบบโดดเด่นแล้วก็ยอดเยี่ยมนะนั้นสายดนตรีตอนนี้ iPhone ต้องยอมเขาเท่านั้นไม่พอฮะตัวของ iPhone เองเนี่ยก็ยังมีชิปเสียงที่ดีด้วยนะฮะเหมือนพวก iPod พวกอะไรที่เขามีชิปเสียงเหมือนกัน ดังนั้น iPhone ก็จะต้องเข้ามาอยู่ในมือถือที่เน้นฟังเพลงได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะฮะ ลำดับต่อมานะฮะเรียกว่าเป็นคนที่บอกว่าวันหนึ่งยุคไฮไฟจะรุ่งเรืองนะฮะ vivo ของเรานี่เองฮะเจ้าของเดียวกับ ลง oppo ที่มีบริษัทแยกๆออกมาประมาณนี้ฮะไปสืบประวัติกันเอาเองแล้วกันนะสำหรับ vivo นี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเน้นเรื่องฟังเพลงมาเลยเขาบอกว่าทุกรุ่นของเขามีระบบชิปเสียงและไฮไฟหมดเลยทุกรุ่นไม่ว่าคุณจะซื้อถูกซื้อแพงซื้ออะไรก็ตามแต่มีทุกรุ่นนะฮะแล้วเสียงที่ฟังออกมาเนี่ยต้องยอมรับว่าแรกๆเนี่ย vivo ทำออกมาเนี่ยเสียงไฮไฟเขาจูนออกมาเนี่ยจะเน้นเสียงแบบแนวเพลงผู้ดีเสียงใสเสียงเคลียร์ซึ่งทำได้ดีจริงๆนะฮะแต่ว่าจะไม่ถูกใจชาวล็อกเท่าไหร่นะฮะแต่หลังๆมาเนี่ยนะดุดได้ลองรุ่นหลังๆมาเนี่ย ต้องบอกว่ามีเสียงที่ดูกลางขึ้นนะฮะ ดูแล้วมันดูฟังแบบมีเบสมีอะไรเด้งขึ้นดีขึ้นนะฮะ เรียกว่าฟังแล้วดูดีมากสำหรับ vivo ถ้าไม่พูดถึงนะฮะ ก็คงจะพูดยากมากๆนะฮะ ยังไงก็ต้องพูดถึง vivo นะฮะ และนี่คือ สี่ มือถือแล้วนะฮะ ที่เน้นฟังเพลงนะฮะ และยี่ห้อที่ห้าฮะ oppo นะฮะ หรือ oppo ของเราเองนะฮะ oppo ประมาณนี้ฮะ เสียงจีนนะฮะ oppo ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นหนึ่งในมือถือที่ฟังเพลงได้เพราะมากๆฮะ โดยการจับมือร่วมกับค่ายของคลื่นเสียงอย่าง Max Audio นะฮะ หรือว่าอีกหลายๆค่ายนะดูก็ข้อมูลเรื่องเสียงนะดูก็ไม่ค่อยได้เซียนมาก แต่ oppo เนี่ย ที่ที่นดุดได้ฟังเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่จะฟังเพลงออกมาแล้วเนี่ยเสียงก็จะหนาแน่นนะฮะ เสียงจะแน่นมาก แล้วดีมาก เหมาะกับชาวร็อกมากๆนะฮะ เรียกว่าเสียงดีสุดๆเลยทีเดียว ถ้าไม่พูดถึงว่า oppo เป็นมือถือที่ฟังเพลงก็คงจะแปลก เพราะว่าเครื่องเล่นเพลงอะไรของเขาเนี่ยอยู่ในระดับราคาโคตรแพงนะฮะ ดังนั้นใครที่ รู้ประวัติอะไรก็ ก็สืบกันต่อไปดีกว่านะฮะ ถ้าให้ยี่ห้อเนี้ยค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็ดังในเรื่องของการฟังเพลงมา แล้วก็ได้รับการยอมรับ ในวงกว้างมากกว่านะฮะ แม้ว่าจะมีมือถือรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นที่ฟังเพลงได้ดีเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่จุดขายของเขา คือเขาไม่ได้เน้นจุดนั้นนะฮะ เอ่อ อย่าง Xiaomi อะไรเงี้ยก็ถือว่าฟังเพลงดีเหมือนกัน นะฮะ แต่เขาก็มีจุดขายอื่นที่ณดุจมองว่ามันมันเด่นกว่านะฮะ แต่ว่าใครจะซื้อก็ซื้อฮะ มันมีมือถือเต็มไปหมดนะฮะ เต็มโลกไปหมดเลยนะฮะ และนี่คือมือถือเน้นฟังเพลง ห้า ยี่ห้อที่ณดุจเลือกมาให้ทุกคนฮะ ถูกใจนะฮะ อะไรนะฮะ ชอบแบรนด์ไหนหรือใช้อะไรอยู่นะฮะ คอมเมนต์บอกใต้คลิปของเราด้วยนะจ๊ะ จะได้เพื่อนๆจะได้มาหาข้อมูลกันได้มากขึ้นนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะฮะ สวัสดีจ้า